I naturally would see magic in the world round me. Now I often get so tired. It's
สบายดีหรือเปล่า Morning ค่ะ เราไม่ได้อัดคลิปมันเนิ่นนานมากๆแบบไม่มีเวลาเลย มันเป็นช่วงที่มันอะไรเกิดขึ้นเยอะมาก ตอนนี้ก็เปิดเทอมมาแล้ว จริงๆเปิดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละ วันนี้ก็เลยรู้สึกอยากถ่ายคลิปขึ้นมาก็เลย เดี๋ยวเราไปเรียนด้วยกันในมช.แล้วก็ จริงๆเราเมื่อวานรถล้ม ใช่เมื่อวานรถล้ม แต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปทำแผล เพราะฉะนั้น ไปเป็นเพื่อนเราไปทำแผลด้วย แล้วก็ไปเรียนกัน ไปใช้ชีวิต1วันในมช.ด้วยกัน ในฉบับนักศึกษาปี4 เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ
Yeah, that's what I told ya. Now look at me, doing things I never do. Tripping over like a fool, yeah. Addicted to the way you move, I'm breaking all my rules. Look at me, saying things I never say. Dancing in the pool.
ได้เวลาของคาบเรียนที่2ถามว่าทำไมถึงใส่แมสเพราะว่าช่วงนี้ที่คณะมนุษย์มช.โควิดระบาดอีกครั้งจ้า แล้วก็เดี๋ยวต้องไปที่คลินิกไผ่ลอคลินิกไผ่ลอคือคลินิกที่เราจะต้องไปล้างแผลที่โดนรถไม่ใช่โดนรถชนที่รถล้ม ซึ่งเขาให้ใส่แมสทุกครั้งที่เข้าไปในคลินิก ก็จะเห็นฉันอยู่ในสภาพนี้นะคะ
Showing up late to every party. You got me losing track of time. It's been a month of redefining. Now I swear I hardly recognize me from the day I called you mine. And you broke down the walls inside me.
Whoa. Before you knew me, I was ripped jeans and cold feet, scared to wear my heart on my sleeve, feeling so empty. Yeah, that was the old me. Now look at me, doing things I never do. Tripping over like a fool, yeah. Can't think of anything but you. I'm breaking all my rules. Look at me.
อิ่มแย่เลย ให้เดาว่าเมื่อกี้เท่าไหร่ 35 บาทแค่นั้นเองถูกมาก อิ่มท้องสบายใจเดี๋ยวไปทำแผลกัน ให้เวลาไปทำแผลแล้วมั้ง ทุกคนค่ะทำแผลเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังทำใจที่จะต้องขี่มอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่ง ก็คือว่าตอนที่ข้าวล้มอ่ะขาน่าจะไปโดนท่อมันทำให้แผลตรงนั้นมันกลายเป็นแผลไหม้ ซึ่งขั้นตอนการล้างแผลเขาต้องขูดหนังที่มันไหม้ออกมาเพื่อจะล้างแผลได้ ขูดหนังออกมาใช่ มันแสบมากแสบแบบ จิกมือจิกเท้าอ่ะตอนที่ทำอ่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดู น่ากลัว เดี๋ยวเราจะไปห้องสมุดกันเพราะว่าคาบต่อไปเรียนตอน บ่ายสองครึ่ง ยังพอเวลาเหลืออยู่เดี๋ยวจะไปนั่งอ่านหนังสือทำงานอะไรนิดหน่อยเสร็จแล้วก็ค่อยไปเรียนคาบสุดท้ายกันก่อนกลับ ไม่อยากขี่มอไซค์เลยอะทุกคน ขอโทษนะแผลมันจะประมาณนี้ <laughs> อันนี้ให้ดูที่ติดผ้าไปแล้วเพราะว่าเขาเชื่อว่าไม่มีใครอยากเห็นแผลแบบแผลของเราจริงๆหรอก ที่เห็นสั่นไม่ใช่เพราะว่ามือสั่นจ้ะ เดินกระเพกอยู่ ทำสำเร็จแล้วเรามาถึงห้องสมุดได้อย่างปลอดภัย เก่งสุดๆ นี่อันนี้อ่านไปเมื่อวานแล้ว แต่ว่าอ่านไม่จบ มีโชคดีมากที่มันยังอยู่ที่เดิมไม่มีคนยืมไป แต่ว่าจะอ่านให้จบก่อน เนี่ยค่ะ ต่อไปเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนแนะนำข้าวแนะนำสุด ไปเรียนกัน เรียนเสร็จแล้ว ในที่สุดระหว่างเดินหามานาน ถั่วที่ฉันรักอยู่ตรงนี้นี่เอง มันมีแต่แบบที่มีเกลืออะไม่กินอะ เนี่ยชอบแบบนี้แต่มันอบเกลือ อันนี้ก็อบเกลืออบเกลือหมดเลยอะนี่ รถติดตลอดมาและรถติดตลอดไป ทุกคน ความพยายามในการที่มาหาที่เซเว่นอีกรอบนึงก็ได้แล้วเย้นี่ไง แบบไม่ใส่เกลือ นี่แหละ ที่เขาชอบ ถึงหอแล้วจ้า ไม่ได้ถ่ายไปซื้อสลัดมาด้วย วันนี้อยากกินสลัด เกลียดบันไดมากเลยค่ะช่วงนี้อ่ะ <laughs> ทุกครั้งที่เหยียบขึ้นนะคะ <laughs> ผ้าก๊อซมันก็จะไปขูดกับแผลใช่ไหม แล้วเกิดอะไรขึ้น แสบไง มาแล้วได้เยอะมาก สลัดเจ้าประจำ ไข่อันนี้เมื่อกี้ต้มเอง ถ้าไม่ใส่ไข่ให้เดาทุกคนกี่บาท ติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลา35 บาท ถ้าใส่ไข่ก็40ถูกมาก แล้วดูสิล้นชามเลย อิตาดาคิมัส กินข้าวเสร็จแล้ว เนื่องจากว่า ยังแสบแผลไม่หายสักทีก็กินยา1เม็ดนะฮะ
なんだこりゃ。ご一瞬で城が廃れた後、あんまり辺鄙な。
ชีวิตเมื่อกี้เข้าไปอัดงานมา อัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรามีประชุมเทสอีกตอน สองทุ่มครึ่ง ก็เหลือเวลาอีก10นาที เดี๋ยวข้าวก็จะเตรียมตัวละ เข้าประชุม ผ่านทางซูม ระหว่างรอเข้าประชุม <laughs> แบบสแตนบายนะจ๊ะ แต่ขอแอบดูการ์ตูนนิดนึง
It's not TED itself, but your local TEDx team of volunteers.
Especially to people who have never attended TEDx event before. And as required by our guidelines, please remember that you have to show the video before your programming on your event date.
ประชุมเสร็จแล้วจ้า สุดยอดไปเลย ไปอาบน้ำแหละ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้ว อาจจะทำงานต่ออีกนิดหน่อย แล้วก็อ่านหนังสือ จากนั้นก็ ฝันดี ไปอาบน้ำ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมนอนแล้ว ไม่ไหวแล้วตอนนี้ง่วงแล้ว เดี๋ยวไว้จะมา รีวิว ทุนที่เคยไป ไม่รู้ว่าทุกคนรู้ไหม แต่ว่าข้าวไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกามา ได้ทุนรัฐบาลของอเมริกา ชื่อทุนว่า Global UGRAD เรารู้สึกว่าอยากจะมารีวิวมากๆ เพราะมันเป็นทุนที่ดีมากๆ มากๆ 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 ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆคน ก็เลยอยากทำคลิปออกมา แต่ว่า <laughs> ยังแพลนอยู่นะ จะพยายามอัพให้เร็วที่สุด ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ บายบาย ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝันดีครับ